สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC นะครับผม มาอัปเดตนะครับผมกับร้านทุเรียนนะครับร้านน้องเมฆเฮียสมคิดนะครับ พิกัด สุขาภิบาล2 ซอย 9 นะทุกคน มีทุเรียนหมอนทองจากสวนระยองเลยนะครับ ชิวนี้ก็นี่ ภูใหญ่ๆแบบนี้เลย
576ค่ะ
ก็ลงรายละเอียดทุกลูกเลย
ลงเพราะว่ามัน
ดูว่าวันนี้จะได้กำไรกี่แสน
ดูว่าชุดนี้มันเป็นยังไง
นะ ดูว่าเดือนนี้ วันนี้ได้กำไรเท่าไหร่วะ
<laughs> ต้อง
เปิดแล้วเดือนหนึ่งได้เหลือกี่แสนอะไรอย่างเงี้ย นะ
<laughs> ใช่ประมาณนั้นครับ
แม่ค้ายิ้มเลย
<laughs> พูดว้าวขอบคุณครับ สวยภูใหญ่ๆเลย
กล่องนี้อะไรนะคะกล่องนี้นะคะ ของ 869ค่ะ เอากล่องนั้นค่ะเอากล่องนี้นะคะ ฮัลโหลค่ะ
โอ้ย
ค่ะ เออค่ะ ค่ะตังพร้อมพร้อมตังด้วย อะไร500
ปวด โอ้โห ลูกนี้ไม่แต่ ภูอวบๆเลย โอ้สวย
อันนี้เสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้ผู้ใหญ่กว่าเก่า
<laughs>
680
แบบนี้ครับ ภูมัน
ยังมีแบงค์ร้อยเยอะไหมอะ
นะ ร้อย
อันนี้ครูที่เปลี่ยนนะ
ทำทั้งหมด
สวยๆครับภูที่เปลี่ยนให้ภูใหญ่กว่าเดิม
นี่แค่ขายได้ยังยอก แค่ขาย จ้องอยู่มั่ว ลูกเลย ต้องมีบ้างอ่ะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้จะพยายามทำ
มีเยอะอยู่เจ๊ <laughs> แบงค์ย่อย แบงค์ย่อยเฮียมีเยอะอยู่ <laughs> มาครับผมกับร้านทุเรียนนะครับผมร้านน้องเมฆนะครับผมเฮียสมคิดนะครับทุกคนนี่ พิกัดนะครับผม สุขาภิบาล2 ซอย 9นะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมแบบ เป็นแพ็คนะครับผมเนื้อแบบกรอบ กรอบเลยนะครับมีให้เลือก แบบเป็นแพ็คสนใจแพ็คไหนก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยเลือกได้ตามใจชอบเราอ่ะ เรากินแบบไหนก็สั่งเจ๊แบบนั้นเลยนะครับแต่ดูเนื้อได้เลยนะครับ
แต่ดูได้นะคะ
สวยเลย นี่เพจทางร้านก็มีนะครับเนี่ย คนลุมแล้วนะครับทุเรียน ขายดีเฮงๆปังๆครับ
แกะแพ็คเมื่อกี้เปลี่ยนให้เขาไปแล้ว เป็นลูกเป็นแพ็คดีคะ
ได้
เอาลูกประมาณไหน ประมาณ
ใช่ นี่ สุกพอดีทาน
562
562ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ครับ
สูงสูง
โอ้ สวยๆเลย
เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
<laughs> ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเย็น
ใช่
ตอนไหมครับ562 10ได้
60ได้ครับ <laughs> ลดได้ครับลดได้มีลด โอ้น่ะ ว้าว
39
ลูกนี้ภู ใหญ่เลยนะครับเนี่ย ภูนี้แถม เรียบร้อยทุกคน เสร็จไป1คิว
เอียงเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ชอบเป็นแพ็คก็สะดวกนะครับผม แกะไว้ รอลูกค้าครับ ลูกค้ามาถึงก็หยิบไปได้เลย ง่ายๆครับ นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ